สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel ค่ะ เห็นหยังล่ะลูกเบิ่งเอื่อยเพิ่นก็นอน ฮะ เลิกโรงเรียนแล้วเหรอคะ อ่ะสวัสดี
เฮ้ยดูนั่น
อะไร
ให้เปลี่ยนหลังคา
ไม่รู้ อ่ะ สวัสดีจ้าก่อนค่ะ มา
สวัสดีจ้า
ฝาก
เอฟ ซี
กดไลค์
กดแชร์ให้ทำไมด้วย
ทำพูดดีๆสิ กดไลค์กดแชร์คำแพงด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์ด้วยครับ
คลิป จ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปดบ่าย
ไป ต้องเออไปโรงเรียนนะวันนั้นน่ะ
วันไหน
วันนั้นน่ะ
วันไหนวันนั้นน่ะ พรุ่งนี้
วันนี้ พรุ่งนี้ไปไหม
พรุ่งนี้ไปค่ะ
ใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดสีเหลือง
ชุดสีเหลือง
ใช่ ใส่เสื้อสีเหลือง กางเกงสีดำ
เหมือนน้องนิ่งเลยอ่ะ
ค่ะ
น้องเหนือกับน้องนิ่ง
น้องเหนือกับน้องนิ่ง ไปโรงเรียนสนุกไหม
ใช่เลยอุ้ย
สนุก โอเค วันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างคะ
ก็ทำ
ยังไม่ได้เก็บของ
ทำ ทำไมไปเก็บอันนี้
อย่าทำ อย่าทำ เดี๋ยวลูกชิ้นอยู่ข้างล่างค่ะนี่ค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ทางช่องไปโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด ที่แรกว่า
แม่
ที่แรกเพิ่นว่าจะส่งให้มื้ออื่นตอนเช้านะคะ
แม่ แม่
แต่ว่าเพิ่น
แม่จ้า
เพิ่นว่าส่งให้มื้อนี้จะดีกว่าเนาะค่ะ
จ้า
เนาะ
จ้า
จ้า
เอ๊ะ
คำแพงแกงส้มตัวป่วนเพิ่นนะ
จ้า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 
บ้านก็หกหกค่ะ หลายคนอยู่นำกันก็เลยหกแน่เนาะ
เอาไหม
อ่ะ ไปโทรหาพ่อกันดีกว่าค่ะ
พ่อก็อยู่นั่นไง
เอาโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ด ไม่ใช่พ่อพหัส
หมอเหรอ
ใช่ พ่อหมอดูเลขเด็ด
คุณหมอเหรอ
ใช่ คุณหมอจะมาฉีดยาให้คำแพงแหละ
อ้าวหนูไม่ช
<laughs> ไม่ใช
อบ่
ไม่ใช่ แม่พูดเล่นเฉยๆ นี่ยานแห้งยานคุณหมอ โดนเย็บไปสองเข็มกลัวคุณหมอเลยค่ะ มาบาทนี้ค่ะ โทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะ เอามาให้แม่เขียนงาน อย่าทำเสียงดัง
แม่เพน
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
วิ่งบนสี่วิ่งบนสี่ตัวเดียว
วิ่งบน
ฉีดตัวเดียว
สี่ตัวเดียวคำเพลง
สองตัวให้หนึ่งสี่เม็ดเดียว
บน
บนบวกล่างก็ได้หนึ่งสี่เม็ดเดียว
บนล่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สามตัวให้เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่
บนล่าง สี่ตัวเดียว แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ใช่ไหมคะ
หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็สามตัวเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ แล้วก็แปดหนึ่งสี่จ้ะ
บอก เอฟ ซี ว่างวดนี้ล้างตาได้
ค่ะ บนล่างตัดเล่นได้ด้วยใช่ไหมคะพ่อ
โอเคนะ ผักเล่นได้เพราะเผลอหวยเอาแปดหนึ่งสี่และเจ็ดหนึ่งสี่แค่นั้นแหละสามตัวตรงๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โอเคไม่เป็นลงอาจารย์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ นะ โทรหาพ่อแล้วพ่อบอกว่า บนล่างให้วิ่งสี่ตัวเดียวนะคะ วิ่งนะคะ
พ่อหมอเหรอ
พ่อหมอค่ะ <laughs> คำแพงแกงส้ม อ่ะ วิ่งสี่ตัวเดียว
ไม่ใช่พ่อหมอมั้ง
หนึ่งสี่ตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็กลับด้วยนะคะ เอฟซี
ไม่ใช่หมอนะแม่
ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนเนาะ เขียนชื่อพ่อก่อน
แกเจ็บอะไรตั้งหนาอยู่ที่พังอ่ะ
อืม
เจ็บอะไรตั้งหนาอยู่ที่พัง
ไทย รัฐบาลไทยนั่นแหละเด้อค่ะ เอฟ ซี บ่อยากเขียนยาวเนาะ บนล่างให้วิ่งสี่เม็ดเดียวนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เขียนวันที่กันนะ สิบหกทับเจ็ดทับหกแปดค่ะ หนึ่งสี่เม็ดเดียวนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ทั้งช่องกะกลับไว้แน่เนาะ เพิ่นว่า เพิ่นว่าฟันธงเหมือนว่าจะมาหนึ่งสี่เม็ดเดียว เพิ่นว่า แต่ว่าเฮาก็ซื้อบนกันล่างล่างกันบนเนาะ บนล่างหนึ่งสี่สี่หนึ่งกลับด้วยนะคะ เอฟ ซี ชุดสามตัวบนให้มาเจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะ เดี๋ยวว่า ตัวเลขเพิ่นบ่หลายคู่น้อยน้อยคู่นะคะ เป็นตาตามอยู่ดอกเนาะ เผื่อมันออกมาจะบ่ได้เสียใจ บางคนก็ว่า เอ้ย บ่งามดอก ขี้โม้ ว่าไม่ มันเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ คือลาวคืออิหยังคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดสูตรตามคิดคำนวณสูตรเพิ่นแล้ว เข้าก็เข้า หลุดก็หลุด ให้น้อยคู่เนาะ บ่ได้ให้หลายคู่ แคปหน้าจอหรือยังคะรัฐบาลไทยส่วนงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเนาะ เพื่อนให้มาบอเข่านะคะบนให้เจ็ดมาเม็ดเดียวล่างให้มาห้าเม็ดเดียวบอมาเนาะรุดค่ะ บอเข่า งวดนี้ ก็เลยให้มาใหม่เป็นวิ่ง บนล่างสี่เม็ดเดียวสี่หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งสี่ให้มาหนึ่งสี่เม็ดเดียว เอฟ ซี ทั้งช่องกะกลับไว้ด้วยสี่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชุดสามตัวเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดหนึ่งสี่นั่นเองเนาะ อ๋อยังมีของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะเดี๋ยวแม่เพ็ญเอามาลงเพิ่มให้นะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์มาโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญเอามาลงต่อให้เนาะเนาะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์โค้งสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์ให้วิ่งบนมาหกเม็ดเดียวนะคะชุดสามตัวบนศูนย์สองหก แล้วก็ชุดสองตัวบนเน้นที่สองหกแล้วก็ลองมาศูนย์หกส่วนล่างอาจารย์วิ่งศูนย์เม็ดเดียวเน้นที่สามศูนย์ลองที่เก้าศูนย์นะคะบนสองคู่นอนเออบนสองคู่ล่างสองคู่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอเอาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะเนาะ พี่พหัสเพิ่นว่า ปูสี่ศูนย์ฝันนะคะอยู่ไสละเพิ่นเอาไปไว้ไสละเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งค่ะ
เอาไปแล้ว หลังตู้
เลขปูสี่ศูนย์นะคะพี่พหัสเพิ่นไปหาปูมื้อนี้เอารายชื่อของ เอฟ ซี ทั้งช่องไปให้ปูเปิดดวงให้นะคะมื้อนี้กา นี่ค่ะพี่พหัสได้มาชุดบนนะคะเอาชุดบนไปก่อนเนาะ อันไหนบนบนอันไหนบนอันไหนล่างเอออันนี้บนค่ะนี่ บน ปู่ให้มา วิ่ง วิ่งตัวใดไอ
อันนี้เก่าเลย
อ๋อวิ่งเก้าบ่ วิ่งเก้าคือจับคู่บ่มีเก้าละบาด
ลักร้อยมันไปสร้างลักร้อย
อ๋อเอาเก้าไปวางไว้หลักร้อย อืมนี่ค่ะ มีห้าสี่แปดสี่หนึ่งสี่ห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์เน้นที่ห้าสี่นะคะ ค่ะอันนี้เลขฝันปู่ให้มาเก้าสี่ห้านะคะเลขฝันเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตัวอันนั้นเนาะแคปหน้าจอเอา ชุดบนของปู่สี่ศูนย์นะคะผู้ใดเบิ่งเข้าใจก็เบิ่งเด้อแม่เพ็ญบางเทื่อแม่เพ็ญบ่อาจบ่เข้าใจอันนี้เพิ่น อัน เลขหลักหน่วยหลักสิบเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะนี่ค่ะ
เอาทิ้งทำไมล่ะ
แม่เพ็ญบ่ค่อยเก่งปานใดเรื่อง สูตรคำนวณเลขนะคะฮู้แต่ว่าเพิ่นให้มาจับคู่มาให้จังจังจังสิเข้าใจนะคะ อันนี้เป็นชุดบนนะคะแคปหน้าจอได้กันหรือยัง มาเบิ่งชุดล่างนะคะนี่ค่ะ ชุดล่างของปู่สี่ศูนย์เนาะนี่ค่ะ วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่เน้นให้เนาะชุดอ่าล่างบ่ได้วงกลมให้นี่ค่ะ มีหลักหลักสิบหรือหลักหน่วยบ่ฮู้เนาะมีหนึ่งกับหกกับเจ็ดแล้วก็อ่ามีแปดมีหนึ่งมีสามมีสี่เนาะข้างบนเออข้างอันที่ว่าเพิ่นเขียนไว้ให้นะเป็นหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยก็บ่ฮู้เด้อค่ะแม่เพ็ญก็บ่ค่อยเก่งปานใดแค่เอาตัวเลขมาฝากเนาะเป็นคู่ก็พอแล้วค่ะอ่ะวิ่งหนึ่งล่างจับคู่หนึ่งห้าหนึ่งแปดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปดนะคะ อันนี้เป็นเลขล่างของปู่สี่ศูนย์นี่ค่ะ เลขฝันนะคะ พี่ประหัสมาเขียนให้เมื่อกี้เนาะเพิ่นมาเว้าความฝันให้ฟังค่ะ ว่าปู่ฝันดีนะคะ ฝันว่ามีผู้เฒ่าสองกลุ่มมาเถียงกันใส่หูเพิ่นนะคะ อยู่หน้ากุฏเพิ่นกุฏิเพิ่นว่ากลุ่มหนึ่งว่าสี่หากลุ่มหนึ่งว่าหาสี่สี่หาหาสี่แล้วก็ตกลงกันได้ที่สี่หานะคะ เพิ่นว่าเนาะนี่ค่ะ เน้นที่สี่ห้าแล้วก็วงกลมเน้นอ่าเพิ่นเอาลักเก่ามาใส่นะคะ เพราะว่าเป็นผู้เฒ่านะคะ กลุ่มโยมผู้เฒ่ามากก็คือเก่าสี่หานั่นเองคำแพงอย่าเสียงดังลูกนี่เนาะอ่ะสาธุขอให้มาเด้อแม่เพ่นก็มักได้นี่แม่เพ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่นะคะ แต่ว่ามันบดมันบ่มีได้มาแค่มื้อนั้นไปไปไหว้ปู่ศิลามาแม่เพ่นก็ได้อยู่ชุดหนึ่งเนาะนี่แม่เพ่นซื้อที่อันน้องคนมาขายลอตเตอรี่ให้อยู่นะคะเนี่ยสี่ห้าห้าสี่ได้แค่ชุดอย่างละใบเองแคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ เอฟ ซี นี่ค่ะแม่เพี้ยนไปไหว้ปู่ศิลามื้อนั้นก็ได้มาหนึ่งชุดนะคะนี่ค่ะ โอ้ตรงกับของปู่เลยเก้าสี่ห้าโอ้สาธุคนลูกค่ะ เอฟ ซี ค่ะบ่ฮู้ว่าเจ้าของจับลอตเตอรี่ได้ตรงกับของปู่สี่ศูนย์ค่ะ โอ้สาธุขอให้ออกเด้อรางวัลที่หนึ่งได้แม่เนาะตรงกับเลขปู่สี่ศูนย์เลยค่ะเก้าสี่ห้านะคะเนาะสาธุขอให้มาเด้อเนาะดวงเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิดให้ลูกให้หลานได้แม่ลูกสิได้ทำบุญให้สมใจตามที่ลูกคิดลูกปรารถนาไว้เนาะนี่ค่ะ เก้าสี่ห้านะคะ สวยมากเลยตรงกันเป๊ะเลยเนาะ อ่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ร่ำ ขอให้รวย การงานเปิดการเงินเปิดโชคลาภเปิดได้รับ เงินล้านเงินแสนเงินสิบล้านนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ